สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง thithatgaming คนเดิมอยู่เช่นเคยนะครับ วันนี้มาเล่นเกม Call of Duty นะครับ Modern Warfare นะครับ part ที่ สี่ กันนะครับมา อ่าเหตุการณ์นะเหตุการณ์หลังจากวอร์พิกนะครับ อ่าโอเคมารีน ตอนนี้อัลซาร์หัวหน้าผู้ก่อการร้ายมาแล้วนี่แล้วว่ะตอนนี้ เอส เอ บอกแล้วว่าอัลซาร์คงอยู่ที่นั่น ตอนนี้มันกำลัง วางระเบิดนิวเคลียร์นะครับ อ่า ตอนนั้นอย่าซีเรียสเออตอนนี้ เรานี่แล้ว ต่อจากนี้พวกเราคงก็ต้องนี่แล้วว่ะ ตอนนี้อัลซาร์เราต้องนี่ใช่ไหม lock and roll เมลิน อ่า shock and wait นะครับ อ่าในเวลาหกโมงเย็นนะครับ เวลาวันที่สามครับ โอเคประมาณสามสิบวิ เอารอตอนนี้รอเนี่ยแล้ว มา วาง นั่นแหละ ปึ๊บ สวย ช่วยกันยิงหน่อยนะครับ นี่ มันเหมือนมันกำลังจะวางระเบิดนิวเคลียร์วะ เปิดภารกิจแล้วคือเราต้องช่วย ตัวประกันนะครับไม่ใช่ช่วยไปไม่ใช่ช่วยตัวประกันดิช่วยทหารเรานะครับ แม่งกำลังยิงยิงยิงอะไรของมึงยิงอะไรของมึงฮะยิงอะไรยิงอะไรนั่นแหละ อย่ายิงอย่ายิงนานนะครับอย่ายิงอย่ายิงรัวๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งร้อน เชื่อผมอย่ายิง อย่ายิงค้างครับอย่ายิงนานเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องแม่งร้อน รถถังเหรอรถถังเหรอเออรถถังเละ รอ เราคำนี้เว้ย มึงก็ด้วยโดนไปซะมึง โคตรชอบอ่ะ ภารกิจสุดท้ายครับแต่ผมก็ตายบ่อยนะภารกิจแบบนี้ หลายครั้งด้วยเนี่ย เล่นครั้งแรกกับช่องนูเกมมิ่งก็ นูเกมมิ่งก็ช่วยนะ อ่าพูดถึงเขาก็หลายครั้งแล้วเพราะว่าเขาเป็นอะไรเขาเป็นแฟนคลับ Call of Duty ไม่ก็ เขาเล่น Call of Duty ก่อนเรานั่นแหละเขาเล่น Call of Duty ก่อนผมนะเขาเลยช่วยผมได้เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง โอ้ยแม่ง โดนยิงหลายครั้งแล้ว รอ เอาละ นี่คือคอมแมนภายในสองห้าอ่ะ เอาละเข้าใจละ ยิงแม่งก่อนเลย เอาละปาโวกำลังนี่ละ อ่า ขึ้นไปรับนะครับ ให้ทหารกลุ่มเขาลงก่อน ส่วนเราลงทีหลัง เข้าใจแล้ว อ่า เพลงเมทัลเต็มๆไว้เฮีย ก็ชอบไอ้เฮียเพลงแบบเนี้ยเป็นเพลงเมทัลอ่ะ อืม ยิงก็ไม่โดนไอ้ห่า มา ไอ้คืนนี้โดนเรียบร้อยแล้ว
Outlaw, this is Deadly. Returning to base to refit and refuel.
เอารอตอนนี้ พวกเรานี่ละ
You're on your own for now, two five.
อะไรปะ น่า นี่ไง มีเบิร์ควันสีเขียวนะครับ มันจะมีความหมายก็คือ เรากำลังต้องนี่ว่ะ ยิงแม่งก่อนเลย เอาละ แจ้งเตือนว่ามีคนอยู่ที่นั่นโอเค ได้เห็นระเบิดเขียวไหมนั่นแหละมีคนอยู่ โอเคต้องช่วยนะครับเราต้องช่วย โอเคมีไหมไม่มี เฮ้ย ตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มีไอสัตว์ตรงนี้มีไปไปไป ไอสัตว์ตรงนี้มีชิบหาย <laughs> ไอสัตว์เอ้ยยังหมดที่อะไรตรงนี้กูขอ ระเบิดแฟลชไปซะมึง โดนไปเต็มๆแม่งก็ไม่แสบนั่นแหละมึง มา ปืนพก น่เปลี่ยนเป็น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง วะ จุดสี่ห้า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง อย่างชอบเลย โอ๊ยอะไรวะเออนั่นแหละมึงโดนไปนะ โอเคเพื่อเราอยู่นี้ ระเบิดแฟลช เออระเบิดเขียวเต็มๆไป ไปกูไม่อยากโดนระเบิดเต็มๆอืมแม่งวางหน้ากูเลย ผมก็ต้องโดนอยู่ดี อะไรวะ มึงก็โดนเหรอ รอเหมือนกัน เราก็ตายเราก็ตายได้เหมือนกัน จุดนี้ผมมักจะตายบ่อยนะ สามสองครั้ง อืม นั่นแหละ โอเคหยุดยิงก่อนหยุดยิงก่อน นายไปชั้นสองเราเนี่ยแหละโอเค เอ็ม หนึ่งก็ก็เปลี่ยนเป็นลูกซองซะ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ ลูกซองแบบ auto หรือเปล่าวะ เออ auto จริง auto จริง เปลี่ยนเป็นลูกซอง auto ซะ
Outlaw, this is Deadly.
นั่นแหละ
Refueled and fully loaded.
พวกมึงก็ต้องโดนนั่นแหละสวย อันนี้ยิงได้แล้ว นั่นแหละ ช่วยกันยิงช่วยกันยิงนะช่วยกันยิง ไม่ยิงมันก็แปลกแล้ว โอเคอันนี้เป็นพวกเรา มีปะมันมันต้องมีมันต้องมี ไม่มีก็แปลกแล้ว กูกูลงไปปุ๊บมันจะเจอตีนไอ้เหี้ยเชื่อกูดิ อะไรวะ นี่ไงกูลงไปปุ๊บกูมักจะเจอตีนไอ้สัตว์เอ้ย นั่นแหละมึง นั่นแหละ ใส่กระสุนไว้ ด้านบนมี กูไม่เชื่อไอ้สัตว์ มา เฮ้ย ลงไป เรื่องจริงอย่าหาทำนะครับศัตรูแม่งโยนระเบิดแล้วเราอย่าโยนกามนะครับเสี่ยงตายชิบหาย โอ้ยสัตว์พวกนี้ เปลี่ยน reload เป็นลูกซองซะ สัตว์พวกแม่งเยอะชิบหายพวกก่อการร้าย แม่ง เฮ้ย เปลี่ยนเป็นลูกซอง ระเบิดแฟต แสบตาไปแล้วมึงไอ้เฮียเลงเฮียอะไร แม่ง เฮ้ยเฮียเฮีย อะไรวะ เปลี่ยนเป็น grenade grenade ยิงสวยๆนั่นแหละมึง นั่นแหละหลังแอนตายไปซะมึงอะโอเค reload เรื่องจริงอย่าหาทำฮะแบบนี้ กระโดดลงไปแล้วก็นี่ไป เดี๋ยวก็ยิงแบบนี้ยิงหลังไอสัตว์ โอเคไปที่ แอล ซี ป่ะที่ไปเร็ว อืมเมทันมาแล้วกู เฮ้ยอืม ตายแล้วมึงอะเฮ้ยอืมเกือบแล้วกูไป ไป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  แจสันในขึ้นในเอา Mark สิบเก้าไป ไม่เห็นปืนนะครับ คืนมี Mark สิบเก้าก่อน ไป ตอนนี้ SEAL Team Six กำลังเนี่ยละ ตอนนี้อัลซากำลังไปที่นั่น จะเราหามันว่าตอนนี้มันอยู่ไหนแล้ว คงคงจะปลอดภัย อะไรวะ เฮ้ย ใช้เสียการควบคุมเสียการควบคุม แจ้งเตือนแจ้งเตือนเสียการควบคุม โอเคพอเรา อยู่นั้นแล้วอืมคอบบ้าอืม ก็มีคอบบ้าแม่งลงไปแล้ว โอเคสองห้า เราต้องรีบไปช่วยนะครับ ช่วยยิงก่อนเลย อาจจะมีผู้ก่อการร้ายครับอยู่นั้น ช่วยยิงก่อนนะครับตรงเนี้ย โอเค ช่วยยิงก่อนช่วยยิงก่อน ไอ้พวกนี้ไม่ใช่เด็กเล่นนะไอ้พวกไอ้พวกผู้ก่อการร้าย ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ ถ้ายิงได้ก็ดีแล้ว เออฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ ตอนนี้ฉันกำลัง เค ไอ เอ อยู่ตอนนี้ ช่วยฉันหน่อย กำลังนี่อยู่ เดี๋ยวรอก่อนนะรอเนี่ยโอเคหนึ่งนาที หนึ่งนาทีครึ่งว่ะ มันคงแม่งด้วย อืมแม่งไม่เห็นกู โอเคจรอน มาแจ็คสัน เอาเธอมาแล้วก็ขึ้นฮอซะ เข้าใจแล้วครับมา โอเคว่าช่วยยิงให้ ไปไปเร็ว ทันไหมวะไอสัตว์ เอาละ เดี๋ยวเราสั่งห้าแล้ว เข้าใจแล้วพอเรานี่อยู่โอ้ยอย่ายิงหลังกูดิ มา เอาละตอนนี้พวกเราได้แล้วตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ในถิ่นของนิวเคลียร์เพราะฉะนั้นเรารีบออกไปเร็ว ตอนนี้นาทียังปลอดภัยอยู่ ไปไปไป รีบไปเร็วนะครับ เดี๋ยวแม่งจะชิบหาย โอเคสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ตอนนี้อยู่ในกัปตันอีกแล้วนะ ที่เรานี่ก่อนนะ ตอนนี้ ยู เอส Force กำลังออกไปจากถิ่นนี้แล้วเพราะฉะนั้น พอต้องนิวเคลียร์มันมาแล้ว ต้องไปให้ที่สุดเอ้ย อืมเฮียอะไรวะ นิวเคลียร์เอ้ยแม่งวางแล้วเฮ้ยทุกคนก่อไว้ เอ้ยเฮีย ไอ้เฮียไอ้เฮียเฮ้ยเย็บเอาเพื่อนมาช่วยก่อน มึงอย่าพึ่งมึงอย่าพึ่งเอาชิบหายเอากูเกาะไว้เลยอะ เออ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 ปืนกูหล่นแล้วเออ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  เออ เสียการควบคุมนะครับ อ่า เป็นภารกิจที่ โอเค ยู เอ็ม ซี นะครับ นาวิกโยธินเหมือนเดิมนะผม นะเหตุการณ์เป็นไงมั่ง แม่งยิงนิวเคลียร์วะ อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเพื่อเสียการควบคุม อืม แม่งวางระเบิดนิวเคลียร์ไว้เลย อืม อ่า มันเกิดอะไรขึ้นวะ รายชื่อวะ มีพอแจ็คสันด้วย อ่านี่คือชื่อพอแจ็คสันนะครับ ก็ติดอยู่ใน list ชื่อด้วยนะครับก็คือโดนระเบิดนิวเคลียร์ไปเต็มๆนะครับ แล้วเราอยู่ตรงไหนจุดของระเบิดนิวเคลียร์ อยู่ใกล้ๆนี่เองวะ ก็ไม่เอาความจริงมันก็หนักสาหัสนะเว้ย อยู่ใกล้อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ย อ่าเหตุการณ์เป็นไงบ้างครับ ไอพอแจ็คสัน อ่ากูตื่นมาแล้ว เอ้ย พอแจ็คสันตื่นเร็ว โอ้ยโอ้ย แม่งโดนกิ้งไปไกลเลยกู มือเละแล้ว โอเคเราต้องออกไปก่อน อยู่ตรงนี้นานไม่ได้เดี๋ยวเครื่องบินแม่งจะระเบิด อืม ทุกคนก็กำลังบอก mayday mayday นะกำลังแบบบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยแบบพวกเฮ้ยพวกเองรอดอยู่หรือเปล่าอะไรมานั่นแหละ สภาพนี้กูไม่น่ารอดมั้ง โอ้โหทุกคนแม่ง ไม่ไหว เอาอาซาร์แม่งไม่อยู่นะครับ เอาไงคือเอาอาซาร์แม่งไม่อยู่นี่แหละ ไม่อยู่ตรงแถวนั้นว่ะประเด็นก็คือ แม่งวางระเบิดนิวเคลียร์โอ้ เออ เดินไปช้าๆแล้ว แค่ดูเฉยไงเจ้าหลอน คอปป้า ทุกคนก็เดินไป ดูระเบิดนิวเคลียร์สวยงาม แม่ง อืมตายเรียบร้อย หายใจไม่ออก ตายวะ ผู้หญิงที่เราช่วยไปแม่งตายหาเรียบร้อยแล้ว เออ ระเบิดนิวเคลียร์วะ ให้เราดูเฉยๆว่ามันเนี่ยอะไรลงไป เฮ้อ แม่ง โอ้ ไม่ไหว อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ พอแจ็คสันนะครับตายเรียบร้อยครับ เค ไอ เอ ก็แปลว่าตายในหน้าที่นะครับ คำศัพท์ง่ายๆคือ พอแจ็คสันตายในหน้าหน้าที่แล้วนะครับ ยู เอ็ม ซี พอแจ็คสัน เหตุการณ์เป็นไงบ้างครับ นี่ครับ เค ไอ เอ นะครับตายในหน้าที่ อ่า เพิ่งออกไปจากด่วนๆนะครับ อ่า แล้วก็เปลี่ยนเป็น เอส เอ เอส นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็น ยู เอ็ม ซี ต่อไปแล้วครับเราเป็น เอส เอ เอส นะครับ อ่า เอาละตอนนี้กับตอนนี้กัปตันอันนี้กัปตันไพอาซาร์คงอยู่แถวนั้น น่าคงอยู่แถวปลอดภัยอยู่ที่นั่นนะนะ อ่า อยู่ที่อัปสถานอ่ะนิโคลาย แก๊สทีมเราอย่างเงี้ยแหละ ภารกิจของเรานะครับ อ่า โอเค safe house ในเวลาวันที่สี่นะครับในเวลาตีสอง ไงกัปตันราคาใช้ปืนอะไรวะ ลูกซอง M เอ็ม ซี เอ หนึ่ง โอเค อาซาร์คงอยู่ในหมู่บ้านแถวนั้น สวยงามไปเร็ว โอเคเราได้อะไรบ้างวะมีเอ่ออะไรวะ มี night vision มี grenade launcher มี ซี โฟร์ แล้วก็มีนี่ด้วยโอเคอะไรวะเนี่ย มันต้องคงอันนี้ มันต้องคงจะฆ่าคนในแถวบ้านทั้งหมดใช่ยังไงอะ โอเคไป อะไรวะ เอามึงยิงแล้วเหรอเฮ้ย stealth อยู่ดีแม่งแม่งก็ยิงเฉยเลยเฮีย โอเค เอากูโดนไปดีเอาโดดไม่ได้เฉย อะไรวะเอ้ยระเบิดระเบิด กูวางระเบิดไว้เลย กูรู้มันมันจะมีเหตุการณ์ไอ้สัตว์ ไปที่ไหนก็เจอตีนเนาะเอสเอสเนี่ย <laughs> ไปที่ไหนแม่งมักจะเจอตีนเสมอไปกัปตันไพ่เนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงกูไอ้สัตว์กูขอละ ด่านนี้กูมันจะตายเลยเว้ย เฮ้ยหมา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 ยิงหมานั่นแหละ จอห์นวิกไปถูกใจสิ่งนี้ เอาไประเบิดไอ้สัตว์กูรู้มึงชอบ ผมรู้ว่าทุกคนชอบระเบิดแบบนี้ โอเค เอ้าทำไมกูยิงไม่โดดวะเฮียเร็ว เปลี่ยนเป็นลูกซองซะ ซบ นายเรียกฮอมาเลยยังไม่ยังไม่เรียกตอนนี้ เรานี่ก่อน ฮอเปิดแฟต แสบตาไปซะมึง พวกนั้นอยู่ปะ พวกนั้นอยู่ปะ นั่นแหละสองคนเลยตายครับซะ นั่นแหละ เอสเอสแม่งมันจะเป็นอย่างนี้แหละไปที่ไหนแม่งมักจะเจอตีนไอ้เหี้ย โอเคอุ๊ย อืม โอเคเฮ้ยอะไรอะไรของมึง อันนี้แค่ละโอเคได้เวลา แจ้งเตือน mark ไว้เลย ถ้าผมได้โหมด hard ผมบอกผมตายหาตายหาด่านนี้แล้ว อันนี้คือพูดจริงเลย เฮ้ยอะไรวะโอเคเพื่อนเราไอไอคามาลอฟนะครับ เฮ้ย วางไว้เลยเฮียไม่อยากดูเออ แกก็นี่เราละ โอเค เร็วเร็วเร็วเข้าหน่อยเร็วเข้าหน่อยเฮีย เครื่องบินยิงไปนั่นแหละสวย นั่นแหละ ส่วนเรา ก็ยิงคุ้มกันไว้ก่อน นั่นแหละ มีตัวอะไรมาโผล่มาไหมไม่มีนะ ไอ้พวกนี้มันไว้ใจได้อะไรวะ โอเค รอก่อนนะ เติมกระสุนนะเติมกระสุน เครื่องบินมันต้อง reload แบบนี้แหละคือมันต้อง reload แบบเติมกระสุนเว้ย คือเครื่องบินมันต้อง reload แบบนี้เว้ยคือต้องเติมกระสุน อะไรวะ ไปไปไปซ่องก่อนอาจจะเจอ ไม่เจอแล้ววะ ตาโตกูล มา ตรงนี้มีอะไรไหมตรงนี้ไม่มี ก็คงจะมีสักวัน โอเค ไปเฮ้ย ขอยืมใช้ก่อน อาร์ พี จี เซเว่น ยืมจะใช้ก่อนครับด่านนี้มีรถถัง โอเค ของเราเนี่ยแหละ ช่วยกันหน่อยครับ ด่านนี้มีรถถังครับ ตรงนี้จะมีรถถัง ใช้ อาร์ พี จี เซเว่น นี่แหละ ยิงฮอแม่งเอ้ยยิงยิงรถถังแม่ง ยิงแม่งแบบนี้แหละไอสัตว์เอ้ยเฮีย โอเค รอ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 ไอสัตว์เอ้ย หลบไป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 ยิงแม่งแบบนี้แหละเออรถถังระเบิดไอสัตว์ โอเค ลงไปก่อน อย่าเพิ่งตายไปไอ้เหี้ย เหมือนกูแช่งตัวเองไงบุ๊กอ่าเรียบร้อยครับรถถัง โอเค ไปตรงนี้ ไอสัตว์แล้วกูใช้ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย เปลี่ยนปืน <laughs> กูไม่ใช่เป็นลูกซอง sniper นะเว้ยไอ้เหี้ย ลูกซองยิงระยะไกลไม่ได้มันยิงระยะใกล้ไอสัตว์โอ้ยชิบหายไอสัตว์โอ้ยเหี้ยตากูไอสัตว์โฆษณาออกมาแล้วออฟตัด <laughs> หยอกเล่นครับ นั่นแหละพวกมึงต้องโดนมึงต้องโดน เฮ้ยกัปตันไพ่ เกือบยิงกัปตันราคาแล้ว ไอ้เหี้ยมึงก็มาหลายหลายตัวเนาะ พวกเขาจ้างมึงกี่บาทวะ เขาจ้างมึงให้ตายไอ้เหี้ยไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้แม่ง ไม่รู้อะไรเลย เขาจ้างมึงมาให้ตายไอ้เหี้ยเขาไม่ได้มาจ้างมึงให้นี่หรอกเพราะเขาจ้างมึงมากี่บาทวะ อยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์ลูกซองเต็มๆ นั่นแหละมึง reload แป๊บ กัปตันไอ้ไอ้แก๊สมึงช่วยยิงหน่อยดิ อย่าเพิ่งบ่น เอ้ยกัปตันไอ้สัตว์ไอ้บอแฮนมึงหลบกูหน่อยเออนั่นแหละหลบกูเอาไอ้เหี้ยค้างค้างแดกแล้วเอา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 ไอ้ห่ามึงเอากูลงเองก็ได้มะ มึงไปดิ เอ้ยกูนำเองแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอเค เห็นนายสัตว์ โอเค อะไรไม่ทันสังเกตเลยเหรออุ้ยชิบหาย โอเค นี่ช่วยกันหน่อยเข้าใจแล้วครับเลเซอร์ครับมา หอกูพร้อมแล้ว ทีนี้ไอ้สัตว์โอเคไปก่อนเลย จะยิงโดนพวกพวกเดียวกันเองไอ้เหี้ย อะไรอะไรอะไรของมึง โอเค ลองใช้ตราตัวกูนะครับ sniper หน่อย จะใช้ซองก่อน อย่าลืมว่าตรงนี้มัน เฮ้ยว่านี่เลยดีกว่า ยิงแม่งวันนี้แหละ sniper ไอ้สัตว์ นั่นแหละมึงสวยหรอกโอ้ยเหี้ยเออ ยิงหำแม่งครับ sniper อีกไอสัตว์เคยเล่นมาก่อนเนี่ยไม่ต้องห่วงกูปัจจุบันกูขายเกมมาแล้ว โปรเจกต์โปรเจกต์ sniper นี้มึงไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่า ไม่ต้องนี่เลยโอเคมา reload ให้พร้อม เอาอยู่ตรงไหนเอาเฮียอยู่ตรงไหนวะ ยิงหัวไปเต็มๆมึงก็ด้วย ปิวหัวไปโมยเฮีย ทำไมยิงไม่ได้วะ ยิงมือแม่งก่อน กูรู้ว่ามึงไม่ตาย โอเครอแม่ง reload ส่วนเราก็ต้องยิงคุ้มกัน ภารกิจนี้มีชื่อว่า Safe House นะครับ ตามหาอวสานที่บ้าน โอ้ยเฮีย เป็นภารกิจที่ถ้ากูถามว่ากูชอบไหมกูไม่ชอบนะ อ้าวพร้อมแล้วว่ะ แต่กูยังไม่พร้อมอ่ะ พวกนี้ไม่ชอบมาเสือก นั่นแหละกูซองไปเต็มๆซอง auto เลยไม่ใช่ซองพ่อตา ไปเปลี่ยนเป็นปืน ปืนพกแม่งแล้วถ้าเราเออนั่นแหละตบโดยพานท้ายนอนไปซะมึงอะ มา ผมรู้ว่าคุณชอบ ควักระเบิดไปเต็มๆ นั่นแหละมึง เปลี่ยนเป็นลูกซองสวย ดูศัตรูกัน มันเห็นกู มึงก็ไม่ต้องเห็นกูไอสัตว์เอ้ย กูแค้น ไอสัตว์กูแค้นไอเชี่ยกูแค้น มาไอสัตว์มึงโดนมึงโดนมึงโดนไอสัตว์ระเบิดหัวควายเร็ว กูมักจะตายบ่อยเหี้ยด่าเหี้ยเนี่ย กูบอกแล้วกูเล่นด่าไหนกูมันจะตายทุกครั้งไอ้เหี้ย เออนี่แหละครั้งแรกกูตายมึงไม่ต้องมาเสือกไอสัตว์เสือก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  ที่บอกก็ช้าเลยไอ้เหี้ยเออนั่นแหละ โอเคเร็ว ช่วยกูหน่อยแควครับไอสัตว์ยิงหลังกู โดนเย็ดตูดมามั้งไงไอสัตว์ เอ้ย reload ตีเหี้ยเอ้ย โอ้ยเหี้ยกูเป็นทหารนี่ไงวะ ไม่ต้องไม่ต้องมึงไม่ต้อง ตบแม่งพานท้ายไอ้เหี้ย เฮ้ย reload เร็วอืม reload โคตรช้าไอ้เหี้ยเอ้ย มา ตรงนี้มีไหม เอ่อตรงตรงนี้มีไหมไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีหรือเปล่า ประเด็นก็คือมันอย่างนี้ขนาดไหนแบตกูใกล้หมดแล้วไอ้เหี้ยเร็ว ไอ้สัตว์ กูแค้นไอ้เหี้ยกูแค้นไอ้สัตว์โอเค เอาไปที่ตรงนี้ดิ ไม่รู้ตรงนี้มันมีหรือเปล่าวะ แต่ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเนาะ โอ้ยเหี้ย ยิงกูเก่งชิบหาย หลบไปดิ โอ้ยเหี้ยแม่งไม่หลบไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยตีอะ ไอ้ตีแม่งไม่หลบไอ้เหี้ย มันมีอยู่ป่ะมันไม่มีนะเว้ยตรงเนี้ย มันจะมีไหมวะไอ้เหี้ย แม่งไม่มีว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่ได้วะโอเค อ๋อไม่ใช่ <laughs> ลืมไปเหี้ย ไอ้ตีแม่งเป็นไอ้เหี้ยมึงก็เป็นนี่อะไรไม่รู้นะไอ้คามาลอฟเอ้ย กูเรียกว่าไอ้ตีแล้วเว้ยแม่ง แม่งตีตีแม่งอารมณ์แม่งจะเป็นอย่างนี้แหละ นี่คือบ้านนี้มันมีที่อะไรบ้างวะ โอเคทางที่เคลียร์ตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้ว มันไม่มีอย่างนี้จริงดิ โอเค แม่งชอบเสือกไอ้สัตว์ เฮ้ย กูก็เปลี่ยนปืนเปลี่ยนเป็นลูกซองโหไอ้เหี้ยแม่งไม่ให้กูเปลี่ยนเลยสัตว์ ระเบิดไปหมอกกูหมอกไว้ก่อน เฮียลงไปเต็มๆกูเกือบตายใช้ได้เหมือนกันนะ โอเคมึงไม่ต้องไอสัตว์เสือกไอเฮีย ยิงเก่งชิบหายเขาจ้างมึงมาให้ตายเขาจ้างมึงมาให้ตายไอเฮีย ไอสัตว์แม่งตัวดีเลยไอ้เฮีย มา โหมึงนี่แม่งตัวดีไอสัตว์เอ้ยอยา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 ไอเฮียนี่เสือกกับกูจังเลยไอเฮียไอสัตว์มึงชอบเสือกแต่กูชอบดมไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยแม่งไม่ได้ reload เจ็ดแม่ควยคอควยเสียงกี่สีเหี้ยแม่แม่มึง โดนไปเต็มๆแม่มึงไอสัตว์ เฮ้ยไม่ใช่ปืนปากกาแล้วเว้ยโชคดีออกโชคร้ายโดนกระทืบไอสัตว์ไม่ใช่ได้ไอ้เหี้ย โดนไปเต็มเอาไอ้เหี้ยนี่เฮ้ยอย่าทำแบบนี้ดิใจร้ายอ่ะ เอาไอ้เหี้ยนี่โอ้ไอ้คามาลอฟเอ้ย
ไอสัตว์ไอ้นี่มันกัปตันราคาไอ้เหี้ย
แม่งนี้แหละไอสัตว์ควย เฮ้ยมันไม่คนเบ้านะเว้ย เฮ้ยมาดิมาดิไอ้เหี้ยเอ้า ไอ้สัตว์ไหลเรื่องนะมึงอะแม่งบังเหี้ยขนาดไอ้สัตว์ ตรงนี้ไม่มีนะครับบอกไว้ก่อนโอเค เป็นด่านที่ผมตายหลายรอบมากอะไอ้เหี้ยนี่แม่งตัวดีเลยเหี้ยเอ้ยกูแค้นมากไอ้เหี้ยแม่งกูแค้นกูแค้นกูแค้นไอ้สัตว์ กูแค้นไอ้เหี้ยกูแค้น ไอ้เหี้ยแม่งหลายครั้งละเป็นด่านที่ผมตายหลายรอบมากมากเลยไอ้ safe house อะอีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ยอี
เหี้ยเต็มเต็ม
มันไม่หลายรอบเท่าไอ้เหี้ยนี่หรอก รอดูกันรอประมาณ part หกก็ได้ครับ อ่ะบอกไว้ก่อน ตรงนี้นะคงจะมีอ่ะตัวนี้แม่งไม่มี มันคงซ่อนอยู่ในแถวนั้น กัปตันราคาเร็วเร็วเร็วกัปตันราคา แม่งเร็วเข้ากัปตันราคา โอเค คำมาล้อมอ่ะ ไม่ใช่แม่งส่งไม่เหมือนคำมาล้อมมาเลยนะจำไว้ให้ดีนะเพราะการเอาซ้ายให้มันรอดมันไม่ดีนะอย่าให้มันตายเด็ดขาด เรียบร้อย นั่นแหละมึง <laughs> โดนชกไอ้เหี้ยอาวาซาร์ ทำไมฮะทำไมมึงถึงต้องวางระเบิด โอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรเลยสัตว์คุยแล้วมึงเลยใครใครจ้างมึงมาเขาจ้างมึงไม่ตายไอ้เหี้ยเออต่อยแม่งใครกูต้องการชื่อ ชื่อมัน มันชื่ออะไร ตบหน้าแม่งตบแม่งเหี้ยอะไรวะ ตบแม่ง
ตบพ่องต่อยไอสัตว์
มึงมาดีดิ รัดคอแม่งอ่ะไอ้แก๊สทางไหนโทรศัพท์ท่านครับ แม่งมีคนโทร อ่าโทรศัพท์แม่ง เออไอ้เหี้ยอะไรมึงอ่ะมึงจำกูได้ไหมไอ้เหี้ย อะไรวะ ปังแม่ง <laughs> ฮะ ใครครับท่านสกายเอฟ อินวานสกายเอฟ ตัดจบแบบละครไทย